อะไรนะ อะไรนะ สเปคแบบนี้มีแค่ Redmi ค่ายเดียวที่ทำได้ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Redmi นะครับเจ้า เสียวหมี่ Redmi Note 11S เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้ทีย้อนเวลากลับไปนิดนึงนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับทาง Redmi ได้เปิดตัวนะครับเจ้าตัว Note 11 Series นะครับตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยเจ้าตัว Note 11 Note 11 Pro แล้วก็ Note 11 Pro Plus นะครับแล้วเจ้าตัว Note 11 Pro Plus เนี่ยก็เป็นมือถือตัวแรกที่ราคาต่ำหมื่นนะครับที่รองรับ Fast Charging ถึง 120 วัตต์ Fast Charging เลยก้าวกระโดดนะครับมาในปีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยทาง Redmi เนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวเจ้าตัว Redmi Note 11S นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาต่ำกว่า 1,000 หยวนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือตีเป็นประมาณไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ยได้รับการชาร์จไวถึง 120 วัตต์ Fast Charging ด้วยตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางเว็บไซต์ Gizmo China นะครับเขามีการเปิดเผยว่าทางคุณลูเว่ปิงนะครับซึ่งเป็น Executive นะครับของทาง Redmi เนี่ยเขาก็มีการเปิดเผยมาว่าเฮ้ยเจ้าตัว Redmi Note 11S เนี่ยนะครับจะเปิดตัวเนี่ยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่จะถึงนี้แล้วนะครับซึ่งมันเลยแค่ไม่นานเท่าไหร่แล้วนะครับและราคาแบบนี้เนี่ยคือไม่ต้องคิดแล้วอ่ะไม่ต้องรอแล้ว
ขนาดความจุที่หลุดมาตอนนี้นะครับมีแค่ 128 GB นะครับส่วนแรมเนี่ยมีให้เราเลือกเนี่ยก็คือมี8 GB แล้วก็มี6 GB เท่านั้นเอง
สเปคในตอนนี้ที่เรารู้กันนะครับคือตัวนี้เนี่ยแน่นอนนะครับมันเป็นตัวที่ขนาดแบบเขาเรียกว่าประหยัดมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยจะไม่มี 5G band หรือว่าไม่มีการรองรับ 5G แต่อย่างใดแต่จะเป็น 4G LTE อย่างเดียวนะครับและตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการวางขายที่จีนนะครับจะเป็นการขายแบบ global market และแน่นอนจุดเด่นของเขานะครับ120 วัตต์ fast charging นะครับและก็ตัวนี้เนี่ยยังมีการรองรับ High refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz refresh rate ด้วยชิปเซ็ตนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับกับเจ้าตัวชิป MediaTek นะครับแต่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนรุ่นไหนโมเดลตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยตอนนี้มีการเปิดเผยมาว่ากล้องหลังนะครับจะได้เซ็นเซอร์เนี่ย108 ล้านเมกะพิกเซลนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเมกะพิกเซลแล้วก็อีก 2 ล้านเมกะพิกเซลเนี่ยเป็น macro lens อย่างที่ผมบอกไปนะครับในคลิปก่อนๆเนี่ยเจ้าตัว macro lens แบบ 2 ล้านเมกะพิกเซลเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันก็คือมันใช้งานไม่ได้แบบ 100% น่ะคือใช้งานจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยสำหรับกล้อง 2 ล้านเมกะพิกเซลทางคุณหลูเว่ยปิงเองเนี่ยนะครับเชื่อว่าเจ้าตัว Redmi Note 11S เนี่ยจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างกับเจ้าตัว Note 11 Series เหมือนกันเพราะว่าเจ้าตัว Note 11 Series นะครับเปิดตัวมาเนี่ยขายดี 2 สัปดาห์เท่านั้นเองขาย 1 ล้านเครื่องเลย ยังไม่จบนะครับสำหรับคนที่ตื่นเต้นกับเจ้าตัว Redmi Note 12 เนี่ยถือว่าจริงๆ ยังไม่มีข้อมูลอะไรมามากมายนะครับแต่ว่า Executive เนี่ยเขามีการเปิดเผยว่าต่อไปนี้นะ Redmi Note 12 Series ในรอบหน้าเนี่ยจะเป็น small flagship แล้วนะครับ performance ก็คือ ต่อไปเนี่ยจะไม่ได้ใช้ชิป อาจจะไม่ได้ใช้ชิปแบบตัวกลางๆ ทั่วๆไปแล้ว อาจจะได้ใช้ชิปแบบเรือธงเลย ในสเปคราคาประหยัดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัว Redmi Note 11S ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แชร์ subscribe ทิ้งเพลงไว้ด้วยนะ โอ้โหไว
sansern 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 sansern.